ละครชีวิตรัก เมียลับของซุปตาตอนที่3หลังจากได้ตกลงปรงใจที่จะมาอยู่กับไทม์ในฐานะนางบำเรอแล้ว นางก็ย้ายมาอยู่บ้านสวนต่างจังหวัดของไทม์เขาใช้งานเธอบนเตียงสารพัด ใช้งานอย่างเอาแต่ใจไหนจะต้องให้ทำงานบ้านงานเรือนตามแต่เขาจะพอใจอีก พี่ไทม์วันนี้อยากกินอะไรคะ ทำอะไรเป็นบ้าง ก็เป็นหลายอย่างค่ะ พี่ไทม์อยากทานอะไรบอกได้เลยนะคะอะไรที่ไม่เคยทำอะไรที่ทำไม่เป็นเดี๋ยวนางเปิดใน YouTube ดูเอาค่ะ ฉันอยากกินปลาลุยสวนแล้วก็ยำอะไรก็ได้แซ่บๆทำเป็นไหม ได้สิคะแค่ยำนางทำได้เดี๋ยวจะทำยำวุ้นเส้นแล้วก็ปลาช่อนลุยสวนให้นะคะ นางจะรีบไปทำให้ค่ะ อย่าช้านะ ตอนนี้ฉันหิวละหิวมาก ไม่เกิน1 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวนางจะรีบเอามาให้ค่ะ1 ชั่วโมง มันนานไปอ่ะนานยิ่งกว่าร้านอาหารอีกฉันหิวมากหิวจนจะกินคนได้ทั้งตัวอยู่แล้วครึ่งชั่วโมงพอ นางจะพยายามนะคะต้องไปหาของสดก่อน ไม่ใช่แค่พยายามเธอจะต้องทำให้ได้ด้วยให้มันคุ้มกับเงินเดือน50,000ที่ฉันให้เธอหน่อยสิ ได้ค่ะนางจะรีบไปทำให้เดี๋ยวนี้นะคะ หญิงสาวทำอาหารให้เขาอย่างตั้งอกตั้งใจทำสุดฝีมือเพื่อให้เขาพอใจเหงื่อเธอพลาวไปทั่ววงหน้าแต่ก็มีความสุขที่ได้ทำอะไรให้กับคนที่ตัวเองรัก หลังจากทำอาหารเธอก็ต้องทำความสะอาดบ้านทำทุกมุมเพราะเขาชอบทำรกไม่ว่าไทม์จะไปนั่งแต่งเพลงที่ไหนเขาก็ทำรกที่นั่น หลังอยู่ด้วยกันไม่นานเขาก็ต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพต่อหญิงสาวใจหายเพราะต้องอยู่ที่บ้านสวนนี้คนเดียว ฉันจะเข้ากรุงเทพนะจะไปหลายวันหน่อยประมาณ5 วันอยู่ได้นะ พี่ไทม์จะให้ฉันอยู่ที่นี่ล่ะคะ เธอก็ต้องอยู่ที่นี่สิ ไม่ให้อยู่ที่นี่เธอจะไปอยู่ที่ไหน แต่ว่าฉันไม่รู้จักใครเลยนะคะพี่ไทม์ อยู่ในบ้านสวนห่างไกลผู้คนแบบนี้นางกลัวขอนางไปกรุงเทพด้วยได้ไหมคะนางสัญญาว่านางจะไม่กวนไม่ออกมาให้ใครเจอเลยก็ได้ ไม่ต้องอยู่ที่นี่ไปเถอะนะไม่มีอะไรหรอก บ้านนี้รั้วรอบขอบชิดกล้องวงจรปิดก็มี เธอก็เปิดดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แต่ว่าฉันกลัวนี่คะฉันไม่เคยอยู่คนเดียวอะนะคะพี่ไทม์ฉันขอไปกรุงเทพด้วยนะคะนะ ฉันบอกให้เธออยู่ที่นี่เธอก็ต้องอยู่ฉันไม่อยากให้ใครสงสัย ไว้ใจไม่ได้นักข่าวสมัยนี้หูผีจมูกมด ก็ได้ค่ะ หญิงสาวถอนหายใจจำใจต้องอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่ ที่นี่เธอมีโอกาสได้รู้จักเพื่อนบ้านชื่อป้าดากับพีทผู้เป็นลูกชายป้าดาท่าทางใจดีทำให้เธอรู้สึกใจชื้นขึ้นมา จะไปไหนเหรอจ้าหนู ของสดในตู้เย็นหมดนะคะ นางก็เลยตั้งใจจะไปตลาด อยู่ที่นี่มันอยู่ในซอยลึก มีรถประจำทางผ่านบ้างไหมคะป้า นางยังไม่มีรถเลย โอ้ย ไม่มีหรอก นานๆทีจะมีรถสองแถวผ่านเข้ามาส่งผู้โดยสาร แล้วก็จะรับออกไปหน้าปากซอยด้วย นานๆทีนะ คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในซอยนี้ เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ต้องห่วง ไอ้พีทมันจะไปตลาดซื้อพริกแกงให้ป้าอยู่ เดี๋ยวไปพร้อมมันเลยแล้วกัน ขอบคุณนะคะป้า แล้วป้าจะเอาอะไรไหมคะ นางจะซื้อมาให้ ก็เอาพริกแกงนั่นแหละที่ให้ไอ้พีทมันไปซื้อ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันก็ซื้อมา ได้จ้ะป้า ขอบคุณมากนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าไปตามไอ้พีทให้ จะได้แนะนำให้รู้จักกัน แล้วคุณทามเขาไม่อยู่เหรอ ไปกรุงเทพนะจ๊ะ พี่ทามเขามีงาน กว่าจะกลับก็ประมาณ5 วันนะจ๊ะป้า เราเป็นคนใช้ใหม่ของเขาเหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลยนี่ ไม่ค่ะ หนูไม่ใช่คนใช้ หนูเป็นแฟนพี่ทามค่ะ อ้าว หลอกเหรอ ปกติไม่เคยเห็นทาม พาใครมาที่นี่เลยนะ น่าแปลกจริงๆ สงสัยว่าหนูจะเป็นตัวจริงสินะ หนูคงโชคดีมั้งคะป้า ที่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ โดยที่ผู้หญิงคนอื่นไม่มีโอกาส จ้า ก็ขอให้มีความสุขสมหวังตลอดไปนะจ้าหนู ขอบคุณนะคะป้า หญิงสาวภูมิใจที่ได้บอกใครต่อใครว่าตัวเองเป็นแฟนกับไทม์ ตลอดระยะเวลา5 วันที่ไทม์ไม่อยู่ หญิงสาวรอเขาด้วยความคิดถึงใจจดใจจ่อ ยิ่งอยู่ด้วยก็ยิ่งรู้สึกผูกพัน ส่วนเปลี่ยวไปอยู่กับเอกชายคนรักใหม่ เธอก็พบว่าเขายังเด็กเกินไป เกินกว่าที่จะรับผิดชอบชีวิตของเธอ ทำอะไรอะเอก เล่นเกมอยู่ดิพี่ กำลังมัน อย่าเพิ่งบ่นอะไรนะ ปวดหัว นี่ พี่ท้องนะ หันมาสนใจกันบ้างสิ โอ้ย เด็กมันก็อยู่ในท้องพี่ มันยังไม่ออกมาซะหน่อย จะให้ไปช่วยเลี้ยงหรือยังไง เด็กอยู่ในท้องก็ดีอยู่แล้วดิพี่ ก็ช่วยดูแลหาข้าวหาน้ำให้พี่กินหน่อย คนท้องนะ เวียนหัวคลื่นไส้ ช่วงนี้ยิ่งแพ้ท้องหนักอยู่ด้วย มีมือปะ ท้องนะไม่ได้พิการ ลูกก็ตัวนิดเดียว ท้องยังไม่โตด้วยซ้ำอ่ะ พี่อย่ามาทำเหมือนคนป่วยได้ปะ นี่เอก เมื่อก่อนเนี้ย เอกไม่เคยพูดแบบนี้กับพี่เลยนะ เอกดูแลพี่ดีมาก ดีจนพี่หลงไว้ใจ คิดว่าเอกเป็นคนดีจริงใจกับพี่ถึงได้มาอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย ยอมที่จะไม่ป้องกันจนท้องเนี่ย นั่นมันเมื่อก่อนนี่พี่ ตอนนี้อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป เป็นบ้าอะไร ทำไมถึงเปลี่ยนไป โอ้ยพี่ ท้องพี่ก็ยังไม่ใหญ่ดูไม่ออกหรอกว่าท้องไม่ได้เป็นง่อยซะหน่อยอะไรทำได้ก็ทำเถอะนะผมจะเล่นเกม ถ้ายังทำตัวเป็นเด็กแบบนี้อยู่แล้วก็ พี่จะไม่อยู่ด้วยแล้วนะ พี่อยากเลิกกับผมเหรออยากเลิกก็เลิกไปเลยเอก ถ้าพี่ไม่พอใจจะกลับไปหาผัวเก่าพี่ก็ได้นะผมก็เบื่อความขี้บ่นของพี่เต็มทีแล้ว มีแม่บ่นคนเดียวก็ปวดหัวอยู่แล้วนี่พี่ยังจะมาบ่นผมอีกเหรอเนี่ย นี่ไล่พี่เหรอไล่พี่กลับไปหาทามอย่างนั้นเหรอเอก ผมไม่ได้ไล่ ผมดูแลพี่ไม่ได้หรอกนะเอาจริงๆผมเพิ่งอายุ19พี่เป็นบ้าอะไรปล่อยตัวให้ท้อง หญิงสาวเจ็บใจรู้สึกคิดผิดเริ่มคิดถึงไทม์ขึ้นมา ไทม์เองก็ยังคงคิดถึงเปรี้ยวอยู่แต่พอเห็นข่าวว่าเธอมีคนรักใหม่ก็ตัดใจตั้งหน้าตั้งตาทำงานเขากลับมาที่บ้านสวนไม่ได้รักแต่ร่างกายกลับโหยหาแต่นาง พี่กลับมาแล้วล่ะคะพี่ไทม์ ถอดเสื้อ อะไรนะคะ หญิงสาวตกใจเขาเพิ่งมาถึงก็สั่งให้เธอถอดเสื้อเลย ฉันบอกให้ถอดเสื้อไงล่ะ พี่ไทม์จะทำอะไรคะ ฉันซื้อเธอมานะ ด้วยเงินตั้ง50,000 บาทฉันจะซื้อเธอมาทำอะไรอ่ะ เธอก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าฉันสั่งให้เธอถอดเสื้อมันหมายความว่ายังไง พี่ไทม์ ในสายตาของพี่ไทม์ นางแค่มีค่าเวลาอยู่บนเตียงด้วยกันกับพี่ไทม์เท่านั้นเหรอคะ เธอจะมองยังไงก็ช่างเถอะสำหรับเธอมันก็คือนางบำเรอของฉัน ค่ะ ถ้าพี่ต้องการนางก็จะถอด หญิงสาวน้ำตาตก แต่ก็ยอมตามใจเขาทุกอย่าง หลังจากเสร็จสมอารมณ์หมายกับเธอแล้วเขาก็บอกกับเธอว่า มะรืนเพื่อนๆของฉันจะมาที่บ้านนะ พี่จะพาเพื่อนมาที่บ้านเหรอคะพี่ไทม์ใช่ ทำกับข้าวด้วยมื้อละ3อย่างเป็นอย่างต่ำเขาจะมาสัก 2-3 คน เราจะมาแต่งเพลงด้วยกันที่นี่ ได้ค่ะฉันจะให้เงินพิเศษเธอเพิ่ม ไม่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อยฟรี ค่ะพี่ไทม์ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่ไหวก็ตามป้าดาแล้วก็ไอพีทไปช่วยก็ได้ ไหวค่ะแค่ 2-3 คนนางไหวค่ะ ถ้าไหวก็ตามใจ นางจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะพี่ไทม์ หญิงสาวฉีกยิ้มกว้าง เขาพาเพื่อนมาบ้านมาทำความรู้จักกับเธอไม่ปิดบังเธอแสดงว่าเขาก็เริ่มมีใจให้กับเธอบ้างแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะหวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้มีหนังสือด้วยนะคะพี่ตักขายในราคาเรื่อง309 บาทส่งฟรีค่ะทักมาได้ที่ Facebook พระพายนักเขียนนะคะ